หน้าคนรักเก่ามันเก่าไม่ทันสมัย แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนหมดหวัง ฝากไปถึงคนรักเก่าของแม่ด้วยนะแม่คนรักเก่าอ่ะคนรักเก่าอ่ะดูสายตาแม่เนาะเดี๋ยวคนรักใหม่ระเบิดลง <laughs> วันนี้แม่มาในเมนูปลานึ่งกับน้ำจิ้มแจ่วจ้าแจ่วหรือแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว ปลานึ่งน้ำจิ้มแจ่วของแม่น่ะมันจะเด็ดยังไงเดี๋ยวมาดูเมื่อลองไม่คาวความคาวนี่ตัดออกไปเลยแล้วนี่วิธีเลือกปลานี่เดี๋ยวแม่จะบอกเทคนิคการเลือกปลาวันนี้แม่ใช้ปลาไอ้นี้ปลาทับทิม หนูจะใช้ปลานิลก็ได้จะใช้ปลาช่อนก็ได้จะใช้ปลาอะไรก็ได้ปลาไปนู่นก็ได้แล้วไปเก็บมาเนาะปลานึ่งเนี่ยจะอร่อยได้ยังไงหนูดูเลยที่สำคัญปลาต้องสด เหงือกต้องแดงอย่างนี้นะ
Okay.
ดูซะก่อนตาใส่แจ้วเลยนี่ ปากหุบสนิทถ้าปากอ้าตาค้างอย่างนี้ไม่ได้โดนฆาตกรรมลูกหนังหนึ่งไม่มีถลอกทุกอย่างสมบูรณ์หนูจะได้ปลานึ่งที่อร่อยอันนี้แม่จะทำเป็นเมนูแบบบ้านๆเดินไปตลาดเจอปลาเจอวัตถุดิบแบบนี้หนูก็ซื้อมาเลยยัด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 นึ่งเลยนะตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมอันนี้ในส่วนที่เราจะยัดลงไปแล้วก็หอมกระเทียมพริกผักชีฝรั่งมะเขือเทศสีดาอันนี้ในส่วนของน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วของแม่แบบบ้านๆเลยน้ำจิ้มแบบบ้านๆเลยเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลส่วนเกลือนี้มันเป็นส่วนของปลานี่สิ่งสำคัญหนูต้องล้างปลาให้สะอาดนะลูกเกลืออย่าหวงใส่เข้าไปเลยหนูใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะตามงุ้งตามเหงือกมันอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
เขาเรียกว่าหนูจะต้องเอาเมือกมันออกให้หมดเมือกมันเนี่ยจะทำให้คาว ปลาอะไรก็แล้วแต่หนูทำอย่างนี้นะลูกหลังจากที่หนูจัดการกับปลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งไป แม่ล้างปลามาเรียบร้อยแล้วแม่จะให้หนูดูนะระหว่างปลาที่ล้างแล้วกับปลาที่ยังไม่ได้ล้างความต่างมันจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยโอ้ยแก่ไม่แก่จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยแล้วนี่คือที่ล้างแล้วมันจะใส่อย่างนี้เลยหนูดูเหงือกมันนี่เห็นไหม ใส่แป้งเมื่อกี้ก่อนล้างเห็นไหมมันจะมีเป็นขุ่นๆมันจะเป็นแบบเหมือนเศษอะไรแต่อะไรอยู่เยอะแยะเลยเหมือนเราแปรงฟันใหม่ๆเลยนี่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 ท้อง นี่ขาวจั๊วเลยจากเมื่อกี้นี้ นี่ดูท้องมัน เห็นไหม นี่ขาวขาวแล้วหนูดูเขาทำมาเขาบอกเขาล้างแล้ว ความใสตัวนี้เห็นปะ กับตัวนี้มันเป็นสิ่งที่หนูห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยถ้าหนูล้างปลาไม่สะอาดเสียเวลานึ่งมากินกลิ่นคาวก็จะติดเมือกมันก็จะติดแล้วมันสะดุดในเวลากินมันไม่สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปนี่เครื่องสอดไส้ เข้าไปในท้องปลานี่ตึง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 ปุ้งปุ้งตึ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 งตะไคร้เอามาตีอย่างงี้นี่ตีให้กลิ่นมันนี่กินให้กลิ่นมันมาอย่างงี้อย่าลืมสับตะไคร้ให้แม่ด้วยนะจริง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  อย่าลืมสับโอ้โหตะไคร้กระจัดกระจายนี่เลยอย่างนี้ เขาบอกว่าตะไคร้เนี่ยมันให้ความสดชื่นจริงนะหายใจโล่งเลยเวลาไก่มันจะตายอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนเนี้ยแม่อยู่บ้านนอกอ่ะเขามีที่นี่เลยไก่ชนอ่ะที่เอามาตีตีกันเงี้ยไก่มันจะตายใช่ไหมเขาใช้ตะไคร้อันนี้คือเรื่องจริงนะนี่ตาโชคไก่จะตายตีตะไคร้ให้ไก่ดมไก่อ่ะไม่ตายตาโชคอ่ะตาย โอ้ยเสร็จแล้วหนูก็นี่ปั้นใส่ยัดลงไปอย่างนี้เลย ยัดลงไปในท้องอย่างนี้เห็นไหมเอาตะไคร้ยัดลงไปนะ หอมแดง กระเทียม ยัดลงไป ยัดลงไปในนี้ยัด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 ลงไป ใบมะกรูด ขั้นสุดท้ายคือใบมะกรูด ถ้าตัวใหญ่หนูบ้างมัน บ้างนอนแนวนอนอย่างนี้นะ หนูลูบเกลือนิดนึงเอาเกลือนะลูบมัน ลูบมันต้องเยอะมากนะลูบลูบลูบ เดี๋ยวมันจะมีสองรสชาติ ปลาเรียบร้อยแล้วทีนี้อันนี้สำคัญวิธีการนึ่งปลาให้อร่อยและไม่คาวคือหนูต้องตั้งน้ำเอาน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งให้น้ำเดือดก่อนคือให้มันมีไอออกมาเลยแล้วหนูถึงจะเอาปลาลงไปใส่ซึ้งเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนึ่งเลย วันนี้ซึ้งน้อยหน่อยนะลูกเพราะว่ามันมีแค่ซึ้งเดียว ซึ้งไม่เยอะ พุ่งอย่างนี้เลยนะหนูก็อุ้มมันจ้าใส่มันลงไปเลย นอนให้มันนิ่งๆนะเดี๋ยวแม่จะมาหาใหม่ เดี๋ยวแม่ไปทำน้ำจิ้มก่อนไป ในส่วนของการนึ่งปลาเรียบร้อยแล้วแม่จะมาเตรียมผักให้หนูดูว่าผักควรใส่ตอนไหนทำไมแม่ไม่ใส่ไปพร้อมปลาเลยแม่มีเหตุผลเดี๋ยวมาดูกันแม่เอากระหล่ำปีมาแม่เอาผักกาดขาวมาตังโอหรือขึ้นช่ายก็ไม่รู้ล่ะแม่ก็เรียกตังโอก็แล้วกันโอ้เรียกไม่เหมือนกันเอาเถอะนะกินแล้วมีประโยชน์เหมือนกัน หนูก็ล้างรอไว้เลยนะ กะหล่ำปีก็ผ่ารอไว้เลยนี่ ส่วนกะหล่ำปีหนูก็เลือกเป็นกะหล่ำปีเบานะลูกกะหล่ำปีแบบบ้านๆเราที่เรานึ่งกินแล้วมันจะอร่อยนะลูกกรอบอร่อยนะจ๊ะแค่นั้นพอละ ผักกาดขาวก็เนี่ย แม่ไปล้างผักรอก่อน เรามาดูในส่วนของน้ำจิ้มกันนี่ พริกสิคะ หอมแดงกระเทียม ทำเยอะๆวันนี้แขกมาบ้านแม่เยอะ กินปลานึ่งเอาให้แซ่บเลยนะวันนี้ สามส่วนนี้พร้อมกับเกลือเดี๋ยวไปดูซิว่าโอ๊ยเวลาไม่ชอบใครเขาบอกว่าให้คั่วพริกคั่วเกลือสาดเดี๋ยวเถอะแม่จะลองสาดดูซิว่าไอ้ที่เขาว่านะมัน ตรงตามเป้าไหมไป เกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยนะ คั่วไปเรื่อยๆนะลูกไอ้ช่วงคั่วเนี่ยหนูก็นะร้องเพลงจะเล่นไพ่อะไรก็เอานะเอาที่สบายใจ มะเขือใส่ลงไปเลยจ้าโอ้ยนี่มันน่ากินจังเลยอ่ะโอ้แม่อยากไปทำขายแล้วอ่ะ คั่วอันนี้เสร็จแล้วปลาได้ที่พอดีเลยลูกเดี๋ยวไปเอาผักอ่ะใส่ลงไปในปลาถ้าไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยวปลามันสุกเกินไปแล้วเนื้อมันจะแข็งมันไม่ฉ่ำน้ำมันจะสูญเสียน้ำไปรีบกันเถอะจ้าคุณลูกค่ะไปนะคะเปิดพระอบพบปลา นี่เลยจ้าเอาส่วนที่แข็งลงข้างล่างนะจ้าไว้ร้อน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  ร้อน แม่ใส่ตังโอเนี่ยเพราะว่าตังโอเนี่ยมันมีกลิ่นซึ่งสามารถดับกลิ่นคาวของปลาพวกนี้ได้
Okay.
โอ้ย ที่แม่ไม่ใส่ถาดนะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดใส่ถาดน้ำปลานะมันแฉะลงไปแล้วก็คาว เดี๋ยวเราไปตำน้ำจิ้มกันนะจ๊ะ
Okay.
เวลาหนูคั่วเสร็จแล้วเนี่ยหนูต้องรีบตำเลยนะมันจะทำให้แหลกไวถ้าเกิดหนูตำตอนเย็นน่ะเย็นสัก5 โมงมันไม่แหลก ถ้าตำตอนนี้แหลกโอ้ยตำหมดนี่เลย โอ้หอมมากเลยลูก โอ้ยนั่งตำมันสูงมากไม่มีแรงอ่ะครกมันสูงแม่ขอยืนตำนะลูก โอ้ยแม่ต้องยืนตำต้องนั่งปรุงโอ้เรื่องเยอะเกิดมาไม่สมบูรณ์แบบคือช่วงล่างสั้นนี่แหลกแค่นี้พอนะลูกนี่นะแหลกแค่นี้พอนะ มะเขือน่ะมันจะมีเปรี้ยวมีหวานมันจะเพิ่มรสชาติ แล้วหนูก็บีบมะนาวลงไปนะถ้าหนูมีมะกอก หนูก็ใส่มะกอกไปก็ด้วยก็ได้โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยมะกอกที่เราตำต้มตำนี่เราลูกมะกอกป่านะหนูไม่ต้องเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรมากมายนะเอาที่รสมันกลมกล่อมอ่ะคือมันไม่มีอะไรนำอะไรมันนัวนัวโอ้มีปลาร้าเนาะ น้ำปลาจ้า หนูตัดอันนี้ลงไปนิดนึงนะไม่ให้มันป่าแค่นี้พอนะนี่ ส่วนน้ำตาลเมื่อกี้เนี้ยถ้าหนูชอบปลาป่าเถื่อนๆแบบ สุดๆนะหนูก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่แม่นะเป็นคนที่ต้องนิดนึง แล้วแต่ ได้แล้วจ้านี่โอ้โห ข้าวเหนียวเนาะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแม่ ส่วนเรื่องรสชาติน่ะ เอาตามใจชอบหนูเลย แม่บอกให้เป็นแนวทางเท่านั้นเองว่ามันมาแนวนี้ จะเปรี้ยวจะเค็มจะหวานอะไรเพิ่มตามใจจะใส่อะไรเพิ่มก็ตามใจปลารุ่งปลาร้าปลาแจ่วปลาเจ้าอะไรก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องปลากันลูก น้ำจิ้มเสร็จปลาแม่ก็นึ่งเสร็จพอดีพร้อมผักก็สุกพอดีเลยกลิ่นมันละมุนมากเลยโอ้ยทนไม่ไหวแล้วฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา อยากกินที่ทำท่าเนี้ยตื่นเต้นนี่ปิดแล้วจ้า เอาขึ้นได้แล้วจ้า โอ้โห เอาไงเอาไง จะบนหรือล่างหรือจะสูงหรือต่ำเขย่าแล้วนะ เนี่ยปลาเนี่ยจะให้กินทั้งบนหรือข้างล่างฮะบอกมาโอ้เห็นข้าวเหนียวเอายังอยากกินแน่แล้วอ๋อมจะเสกคาถาลงนะหน้าทอง อยากกินแย่แล้วดูเนื้อปลาแม่ดูผักแม่ดูน้ำจิ้มแม่มันยั่วยั่วโอ้ยยั่วยั่วจ้าข้าวเหนียวจ้าเตรียมข้าวเหนียวจ้าใครยังไงก็ช่างเหอะ โอ้เห็นน้ำจิ้มเนาะ โอ้บีม สุดยอดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ เมนูนี้ใครพลาดถือว่าพลาดเมนูเด็ดเมนูหนึ่งเลย เอายัง ปลาสุกแล้วเดี๋ยวก่อน เชื่อไหมลูกตัวเดียวไม่พอแม่เห็นน้ำจิ้มแม่แล้วยั่วแม่เอาตวงเลย หอมมากสุกแล้วด้วย เหมือนที่แม่บอกโอ้โหเหมือนแม่เข้าไปอบอยู่ในตู้ที่รถหน้าท้องเลยหอมหอมปลาสดดูไม่ยากเลยเวลาสุกแล้วนะตามันจะหลุดออกมาอย่างนี้แต่ถ้าปลาไม่สดตามันก็จะลึกเข้าไปปลาสดถ้าหนูนึ่งเกินไปมันก็จะหดเข้าไปอีกโอ้ยหลายอย่างหลายแบบหลายเรื่องเดี๋ยวแม่บอกวันหลังสองตัวเสร็จเรียบร้อยไปกินต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวหมดไปครึ่งกระติบแล้วเนี่ยแม่บอกรสชาติเลยนะบอกรสชาติน้ำจิ้มก่อนมันอร่อยมากคือบอกไม่ถูกมันไม่เปรี้ยวนำจนเกินไปมันไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็มันไม่เค็มมันมาคือมันอร่อยอ่ะมันมาสามรสน่ะมะเขือเทศมันมีความเปรี้ยวความหวานเวลาเรากินเข้าไปอ่ะมันไปตัดรสโอ้โหดีมากเลยสุดๆปลาแม่ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนื้อปลาหวานละมุนปลาก็สดส่วนเนื้อปลานะที่แม่เอาเกลือลูบเมื่อกี้นี้นะมันไปกระทบกับความหวานของปลานะของเนื้อปลานี่นะมันมีเค็มนิดๆแล้วหวานแล้วมันกลมกล่อมมันคือ มันใช่เลยขอบอกเลยว่ามันใช่เลย สรุปแล้วรวมๆกันแล้วอร่อยเวอร์เบอร์ตองจริงๆ อันนี้อร่อยเวอร์เบอร์ตอง แม่ให้ไปเลย 20 คะแนนเต็มเขาให้กัน 10 คะแนน แม่ให้ไปเลย 20 คะแนนเต็ม หนูต้องทำหนูต้องทำเมนูนี้หนูต้องทำอย่างนี้แม่อยากบอกต่อขอบอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะไปเลี้ยงไอ้ทุยก่อน ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร เอาอันนี้ไปด้วย กินข้าวสวยแล้วร้อนก็ดี ขนาดพูดน้ำลายยังอยู่ใต้ลิ้นเลยลูก โอ้ไปแล้วแหละในซึ้งนั่นอีกตัวหนึ่งโอ้ยไปละ